เอานี่คือว่าตั้งใจมาจังสันยอด
มาแล้ว
นี่โดยเฉพาะกระเทย
วันนี้ไปถ่ายรายการมานะ
เอา
มาหาผัวโดยเฉพาะ
คะ
พานทองนี่กับเธออยู่
วันนี้กระเทยโรงงานหลายกันเนาะ
มาตะบานอีสานเท่าคุณ
มาจากภาคอีสานกระเทยบ้านเฮาล่ะล่ะ
ยังบ่ได้ไอ้สิหาบ่ได้นอน
ขอบคุณคุณแม่มาตะบานข่อยกับพี่วันนี้เหนือบ้านอำเภอประยืนกับบ้านเนี่ย
บ่ได้นอนเลย เมื่อคืนเฮาแล้วได้ไอ้กลับฮอดบ้านก็ตี 3 มันบ่
คือว่ามาไกลแท้
อ่า
ไปกินข้าวอาบน้ำนอนตี
คนมาเหตุการณ์เหตุงานอยู่พี่
แม่นี่แม่มาเบิ่งลูก
3 ครึ่ง
มือนี่ทีมการทีมงานไปสะกอนมาปลด
มาหอด
ตี 5
ปล่อยความ
วาง
ครึ่ง
ทุกข์ความ
ใดนี่เด้พี่น้อง
แอนมาได้ยิน
โศก
แม่
เสียงเปิดประตูไอ้ก็
มามวนมามันผู้ใดมาเบิ่งใจเกินร้อย
หูเมื่อแล้ว
อ่า
มือนี่มืออื่นกลับขึ้นไปถือเลข
หูเมื่อแล้วก็บ่หลับเลยเพราะเขานัด 7โมงมื้อเช้า
เออ
สุขุสุขคนเด้อ
7 โมงบัดนี้ไปแต่งหน้า7 โมง
สาธุเด้ อให้คนได้ซาว่าพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเด้อ
10 โมงมาถ่าย 10 โมงถ่าย จนฮอด5โมงแลงแล้วก็เบรกชั่วโมงหนึ่ง
สิได้กลับเมียอยู่บ้านเฮาเนาะ
อ่า
มาถ่าย6 โมงฮอดทุ่มหนึ่ง
บ่เมียเฮ็ดงานคือเก่า
เอา
ปาด
ได้เงินต่อมา
สองก๊อก
50 ล้าน
บ่ได้นอนเลย
บ่เมียสิ
เออ
ใส่หนีบ่เบิดเลยนี่กูหาบ่นั่น
บ่ได้นอนเลย
บีบแม่เริ่มบีบแม่
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจนะครับมือ
มีเบียนข้อยอ้ายนะ
บีบบีบ
นี้ศิลปินรับเชิญนะครับ
ปวดเมื่อย
โอ้
มาหอด
ด้วยนะ
ยโลก
แล้วหลังเวทีพร้อมที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแล้วนะครับ
มื้อนี้แนมเห็นแนวกินแบบไอ้น้ำตาสิออกเลยแบบมัน
สถานที่ยังต้อนรับพี่น้องแฟนๆได้อยู่เวลาเฮากันยัง
อ่า
บ่ได้
อีกหลายแกงดิ
หลายโอ้ยได้หอดฟังล่ำมือนี่ฟังล่ำพอสโนเซลเนี่ย
จบ เอา ล่ำให้พี่น้องฟังพร้อม
ฟ้าเสียงแข็งบ่ครับเลย
เออ
ไอ
บรรยากาศฟัง้ล่ำยุคแบบอีสานบ้านเฮา
บอกไอ้แบงค์ล้ำฉากแรกเด้อแต่ว่าเพลงมองมองมองอ่ะ
ขอเสียงคนอยากเห็นบอยสิริชัย
เหลิมพิมพ์ลงในกลุ่มนะ
อ่า
เพลงไอ้ช่วงล้ำเปิดฉากซ้อกับบอสก็คือเก่า
เบิ่งข่อยก็แล้วดอก
อ่า
เพลงมองมองมองแต่ว่า
โอ้ยยังสิหนาไงปานนั้น
พอแต่ทรงเข่าฉากล้ำให้ไอ้แบงค์เลย
ด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆหมอลำใจเกิน
ล้ำแบบกระชับ
บ่ได้นอนพี่น้อง
ร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ 8 ปี
ถ่ายรายการอัดส
8 ฤดูกาลกับผลงานคุณภาพ
องเทคเลย โอแมนสองเทคสองรอบไหม
รับใช้พี่น้องแฟนๆกันต่อกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับ
สู้ๆนะคะ สู้ครับ หัวหน้ามาหอดว่างใดนี่เด้พี่น้อง
ศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
วันนี้เรามีรับเรื่องด้วยนะ เพราะว่าเราได้ถึงตี 3ตี 4เลย อยู่ที่พานทองชลบุรีค่ะ เบิ่งน้องๆ สู้ๆค่ะ แน่นกายจนว่าเมื่อยมื้อนี้
สวัสดีครับ หน้าเวทีเสียงดังๆเลยจ้า หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วมาแล้ว